คุณผู้ชมครับเห็นเนี่ยนะฮะดอกป๊อปปี้นะครับอยู่ที่ปกเสื้อของเราทั้งสองคนนะครับวันนี้เป็นวันทหารผ่านศึกนะครับคุณผู้ชมแล้วในทุกๆปีก็จะมีกิจกรรมนะครับในการวางพวงมาลาที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแต่ปีนี้ก็เพิ่ม
พิเศษกว่าทุกปี
พิเศษกว่าทุกปีนะครับมีการบรรจุอัฐิของทหารกล้านะครับที่จากเหตุปะทะไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับก็นำไปบรรจุไว้บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปเป็นประธานนะครับแล้วก็มีญาติๆนะครับญาติพี่น้องของทางผู้เสียสละนะครับก็เดินทางมาร่วมในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ ทั้งครอบครัวนะฮะลูกยังเล็กอยู่ก็มาร่วมด้วย
ครับโดยทางองค์การทหารสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็จัดกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึกบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเพื่อที่จะเป็นการสดุดีและเชิดชูเกียรติทหารกล้าผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตนะครับเพื่อที่จะปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติในทุกสมรภูมิชื่องานในปีนี้ก็คือ3 กุมภาพันธ์ทหารผ่านศึกน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะครับที่พระองค์ทรงมีต่อองค์การทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกแล้วก็ยังได้ร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละทั้งเลือดเนื้อทั้งชีวิตรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาตินะครับรวมทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่พี่น้องประชาชนนะครับโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้มาเป็นประธานในพิธีบรรจุอัฐิทหารนะครับที่พลีชีพระหว่างปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยนะครับที่ชายแดนไทยกัมพูชา 42 นายที่ห้องจารึกผู้สละชีพเพื่อชาตินะครับซึ่งก็อยู่ภายในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแล้วก็มีทางท่านพลเอกการนาถนิกรยานนท์ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วก็ยังมีครอบครัวนะครับรวมไปถึงญาติญาติของกำลังพลผู้เสียสละมาเข้าร่วมพิธีนะครับนี่ก็เป็นพิธีที่จัดขึ้นนะครับในบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันทหารผ่านศึกนะครับแล้วก็จัดขึ้นเพื่อที่จะเชิดชูเกียรติและก็สดุดีบุรุษทหารกล้านะครับที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาตินะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงทางท่านนายกรัฐมนตรีกันนะครับ
ความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณของ นายทหารทุกท่านที่ ต้องสละชีวิต เพื่อปกป้องบ้านเมืองให้พวกเรานะครับ ก็ ในเรื่องของการช่วยเหลือดูแลเยียวยาสวัสดิการต่างๆนะครับก็ได้รับการ ร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกฝ่าย ทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐ เราก็ได้ดำเนินการประสานงานให้ ครอบครัวของผู้เสียสละทั้ง 42 นายเนี่ยได้รับ การเยียวยา ดูแล ทั้งในเรื่องของ ปัจจัย ที่เป็นเงินสด และในเรื่องของหน้าที่การงานของ ครอบครัว นะครับ แล้วก็สิทธิต่างๆของ ผู้ปกครอง ของพวกเขาก็ได้ผลักดันให้เต็มที่เพื่อเป็นการตอบแทน พระคุณที่ท่านได้ เสียสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเรา
นะวันนี้ก็มีญาติพี่น้องนะครับที่เป็นญาติของทหารที่พลีชีพเนี่ยมาร่วมในพิธีนะครับแล้วก็บอกประมาณว่าเมื่อก่อนเวลามาที่กรุงเทพเนี่ยเวลาผ่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยจะยกมือไหว้ตลอดพี่ใหม่เพราะรู้สึกว่าเหล่าบรรดาทหารที่พลีชีพเนี่ยที่อัฐิบรรจุอยู่บริเวณนี้นะครับคือทำประโยชน์ให้กับเราปกป้องประเทศให้กับเรานะครับเราก็ยกมือไหว้แต่บอกว่าครั้งนี้เนี่ยความรู้สึกคงจะเปลี่ยนไปถ้ามาหลังจากนี้ความรู้สึกคงจะมากขึ้นเพราะมีญาติพี่น้องของเรามีสามีของเราเนี่ยอัฐิก็บรรจุอยู่ในนี้เพราะว่าเป็นทหารกล้านะครับที่ทำเสียสละเพื่อประเทศชาติ
ครับ คือต้องบอกเลยพลีชีพเพื่อชาติจริงๆ
ครับ
เพราะว่าการปะทะกับกัมพูชาเนี่ยเราพยายามที่จะรักษาอธิปไตยและเอาดินแดนอธิปไตยเนี่ยที่เขาเนี่ย
ครับ
มาลุกล้ำคืนอันนี้ก็ถือว่าพลีชีพเพื่อชาติ ไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับนี่ครับ
ครับ
ภาพได้มาเมื่อสักครู่นี้เองเลยนะฮะองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็จัดแสดง Light and Show นะครับชุดพิเศษ ชื่อชุดว่าพลังแห่งผู้กล้าครับนิกมีการผสมผสานกับเพลงแห่งความทรงจำนะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือมีประชาชนเนี่ยจำนวนมากนะครับเข้าร่วมพิธีชมภาพแสงสีนะครับพร้อมเพลงบรรเลงเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารหาญที่เสียสละเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยโดยผู้ที่เข้าร่วมชมงานเนี่ยต่างร่วมกันซื้อดอกป๊อปปี้นะครับเพื่อนำรายได้สงเคราะห์องค์การทหารผ่านศึกนะครับดอกป๊อปปี้เนี่ยนะครับก็คือรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะ นำไปบำรุงองค์การทหารผ่านศึกเพื่อดูแลทหารหาญนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่และครอบครัวนะครับที่เสียสละเพื่อประเทศชาติและเมื่อกี้สักครู่เนี่ยจะเห็นผู้พันเบิร์ตเนี่ยก็ขึ้นเวทีท่านก็จะเล่าถึง
ครับ
การปฏิบัติหน้าที่ของทหารที่ชายแดนการเสียสละต่างๆนะครับและก็เล่าภารกิจของทหารซึ่งก็มีผู้สนใจนั่งฟังจำนวนมากครับ
ครับธงชาติที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าซึ้งกินใจนะครับแล้วก็เป็นธงชาติที่สวยงามมากนะครับในวันนี้นะครับ
ครับ ฮะ